สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ การแสดงในคืนนี้มีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว วีรสตรีของเราเจ้าหญิงคาเนเลียได้พลัดพรากจากคนรักของนาง นามว่ามาคัส นางพยายามหนีออกจากปราสาท แต่ถูกจับได้โดยราชินีลีโอบิดาของเธอ และเมื่อเรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้น มันก็ได้ยินไปถึงหูของมาคัส เขาจึงได้เข้าต่อสู้กับราชาเลโอ และณบัดนี้ราชินีบาร์นี่ผู้ยิ่งใหญ่ องค์หญิงกาเลต สตรีผู้สูงศักดิ์ ท่านลอร์ดและผู้ชมบนดาดฟ้าของเรา พวกเราคณะโรงละครแทนทรัสภูมิใจเสนอการแสดง ข้าอยากให้เป็นขนนกขมิ้นของท่าน เรามาช่วยแล้วสหาย เก็บดาบของพระเจ้าไว้ซะ เจ้าคนชั่ว เป็นของข้าคนเดียว ไม่มีทางสหาย เพราะข้าเองก็สูญเสียพี่น้องให้แก่เจ้าคนชั่วช้าผู้นี้เหมือนกัน นี่อะไรกัน ถอยออกไปซะ เจ้าพวกสวะ นี่พวกเจ้ากล้าหันคมดาบมาหาราชาเชียวหรือ ใครก็ตามที่มันขวางทางข้า มันจะต้องพบจุดจบ ราชาลิโกผู้ทรยศ ความทุกข์ทรมานทั้งหมดสหายของข้าจะไม่สูญเปล่า เพราะข้าจะสั่งสอนให้พบกับความเจ็บปวด อันหาที่เทียบไม่ได้ อ่า แก เจ้าไม่ใช่ผู้มอบจุดจบให้กับข้ามาครับ กลับมาก่อน อย่าขวางข้าแบง ลองคิดดูนะซีดาน ถ้าเจ้าชไนเดอร์อภิเษกสมรสกับ เจ้าหญิงคาเน เลียสันติอาจจะเกิดขึ้น สองอาณาจักรก็เป็นได้ เหลวไหลน่า หากมันง่ายขนาดนั้น ทำไมทุกคนต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานตั้งมากมาย อย่า เฮ้ย อย่า อย่า หนีไปแล้ว อย่าหวังข้าจะมองมือให้ เตรียมตัวรับมือซะ เอ็กซ์ วี บี เอ็กซ์ กลับมานี่เดี๋ยวนี้ ไว้เราค่อยมาสะสางกันทีหลังแล้วกัน อ่าปุ๊บ <laughs> เปลี่ยนชุดเสร็จหรือยังซีดาน อ่าแต่หมวกมัน เหม็นชะมัดเลย เจ้าพูดเรื่องอะไรหมวกข้า แย่หนักกว่าเจ้าตั้งเยอะ เสื้อเกราะก็ดูใหญ่เกินไป หลังข้าคันเลย รองเท้าบูทเปียก ถุงมือก็โคตรจะเหนียว แถมยังมี เศษคุกกี้ในกระเป๋าอีก โอเคพอ เอาซะข้าเห็นภาพเลย เจ้าเอาของมาแล้วใช่ไหม ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ทำพลาดแน่นอน เอาล่ะ ก่อนอื่นข้าต้องไป เทยานอนหลับลงไปในถ้วยชามขององค์หญิงการ์เน็ต และข้ามีของพิเศษมอบให้สำหรับราชินีด้วย ฮิฮิฮิ พวกเจ้านี่นอนกรนเสียงดังจริง ถ้าข้าจำไม่ผิด ห้องขององค์หญิงน่าจะต้องขึ้นบันไดทางนี้ไป เข้าใจแล้ว โอ้โห มาคัส ลักลอบเข้าไปในห้องของคอร์เนเลียกำลังรีบเริ่มแล้ว เราต้องรีบจำจัดการก่อน ฉากจะจบเข้าใจนะ โอเคไปกัน อืม แม่นางคนนี้แต่งตัวตลกจัง เออ ข้าขอผ่านทางนี้ไปได้ไหม อ่า ไหนขอดูหน่อยสิ มีอะไรแปลกๆอยู่บนหน้าข้าหรือเปล่า โอ้ไม่ เจ้าคือ ข้าแค่คิดว่า บางทีอาจจะเป็นคนที่ข้ากำลังเฝ้ารอมานาน โทษทีนะ เจ้าคือคนที่ข้ารอ รอข้าเหรอ ใช่ ข้าฝัน ที่จะได้เจอคนแบบเจ้า ตั้งแต่ข้าเกิด เจ้ากำลังล้อข้าเล่นใช่ไหม ไม่ไม่แน่นอนไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นก็หลีกทางข้าด้วย เดี๋ยวก่อน ข้าว่าเราเคยพบกันมาก่อนหรือเปล่า ไม่ ข้าไม่รู้จักเจ้า อืม บางทีก็เจ้าอาจจะพูดถูก ถ้าเคยพบกัน ข้าคงไม่ ไม่ปล่อยให้คนสวยๆอย่างเจ้าจากไปง่ายๆหรอก ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ เฮ้ย มีอะไรหรือเปล่าซีดาน เออ ข้า ข้าต้องไปแล้ว นั่นใครสหายลุกขึ้นสิ แล้วข้าว่านั่นคือองค์หญิงกาเน็ต เฮ้ย จริงดิ